สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญแนว found footage จะมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งมันจะมีชื่อเรื่องว่ากู เป็นเรื่องราวของทีมถ่ายทำสารคดีชาวอเมริกัน 3 คน ได้แก่เจนนี่ อีธาน และไลอัน ที่ได้เดินทางไปยังกรุงเคียฟประเทศยูเครน เพื่อถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับมนุษย์กินคนในศตวรรษที่ 20 สืบเนื่องมาจากสมัยโซเวียตที่นำโดยสตาลิน พวกนั้นได้เข้าปกครองยูเครนตั้งแต่ปี 1932 ไปจนถึงปี 1933 ทำให้ชาวยูเครนเกิดสภาวะอดอยากและล้มตายราว 7 ล้านคน คนที่รอดชีวิตอยู่ถ้าไม่ใช่คนรวย ก็จะหันมากัดกินกันเอง และกินเนื้อคนด้วยกันเพื่อประทังชีวิต ก่อนที่ทีมงานจะเดินทาง พวกเขาได้ไปทำความรู้จักกับวาเลรี่ไกด์ท้องถิ่น และรวมไปถึงคาตาลีนาร่ามสาวสวย ชาวบ้านชราที่เคยอยู่แถวนั้นได้สัมภาษณ์ว่ามีผู้คนเป็นจำนวนมากถูกจับไปกินที่อุโมงค์ใต้ดิน มีบางครอบครัวถึงกับเอาเนื้อคนมาขาย ยายแก่ยังคงจำได้ติดตาว่าครอบครัวที่เธอรู้จักฆ่าลูกคนเล็กของพวกเขา เพื่อนำเนื้อมาแบ่งครอบครัวกิน ถ้าไม่ทำอย่างนั้นแล้วพวกเขาจะอดตายทั้งหมด ทางทีมงานได้เดินทางไปหาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ที่ศึกษาโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์กินคน อาจารย์ได้เล่าให้พวกเขาฟังว่าเคสของบอริสนั้น เป็นเคสมนุษย์กินคนที่น่าสนใจมากๆ ทางทีมงานของอาจารย์ได้ทำการสะกดจิตเขา เพื่อให้บอริสยอมรับสารภาพว่าเขาทำอะไรลงไป แต่บอริสกลับโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นฝีมือของภูตผีปีศาจที่บังคับให้เขาต้องกินเนื้อคน ทางทีมงานได้เดินทางไปที่โรงงานของบอริส พวกเขาได้เข้าไปสัมภาษณ์นายจ้างของบอริส ก่อนที่นายจ้างจะบอกทุกคนว่า เรื่องคนหายเรื่องเกี่ยวกับอุโมงค์และรวมไปถึงที่บอริสกินเนื้อคนนั้นเป็นเรื่องเหลวไหล ไกด์ได้บอกกับทีมงานว่าถ้าหากพวกเขาอยากจะคุยกับบอริสโดยตรง จะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก 1,000 ดอลลาร์ และอนุญาตให้ทีมงานตามไปแค่คนเดียวเท่านั้น ไลอันจะได้ตกลงเดินทางไปพร้อมกับไกด์พร้อมกับล่ามสาว เขาได้แอบถ่ายใบหน้าของบอริสเอาไว้ ก่อนที่บอริสจะถามกับล่ามว่าเธออายุเท่าไหร่ บอริสได้ยื่นกุญแจบ้านหลังที่เกิดเหตุพร้อมกับชกไปที่ท้องของเธอและบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน พวกทีมงานพร้อมกับอินนา หญิงท้องถิ่นที่อ้างตัวเองว่าเป็นแม่มด ได้เดินทางไปที่บ้านของบอริสเพื่อเตรียมสัมภาษณ์ แต่บริเวณบ้านของเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ จึงทำให้ทางทีมงานต้องเดินเท้าเข้าไป บ้านของบอริสนั้นอยู่ห่างจากที่ทำงานของเขาประมาณ1 ชั่วโมง โดยที่ข้าวของภายในบ้านยังคงอยู่ในสภาพเรียบร้อย และเต็มไปด้วยฝุ่นที่เหมือนกับไม่เคยมีใครเข้ามา ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เจนนี่ที่เจอมีดในห้องนอน ส่วนไรอันก็เอากล้องขึ้นไปถ่ายที่ห้องใต้หลังคา เขาตกใจเมื่อได้เห็นบูทกับเสื้อโค้ทที่แขวนอยู่ พวกทีมงานได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ภายในบ้าน เพื่อคอยจับภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าแม่มดท้องถิ่นนั้นจะไม่กล้าเข้าบ้าน ไกด์ที่เข้ามาบอกกับทีมงานว่า ถ้าอยากให้ทุกคนเข้าไปภายในบ้าน จะต้องจ่ายเงินให้เขาเพิ่มขึ้นอีก ทางทีมงานจะได้ยื่นเงินให้กับไกด์พร้อมกำชับว่าเงินส่วนที่เหลือ เขาจะโอนให้หลังจากที่งานนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว เมื่อถึงเวลา2 ทุ่มแล้ว บอริสก็ยังคงไม่โผล่มาตามนัด ทางทีมงานจึงได้ตัดสินใจพักค้างแรมที่นี่ แม่มดได้พูดเตือนไกด์ว่าเขาเห็นแก่เงิน และเงินจะนำความตายมาสู่เขา พวกทีมงานได้เอาอาหารและเหล้าออกมาดื่ม หลังจากที่กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไรอันได้บอกกับเพื่อนๆว่าไกด์ได้เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับโต๊ะกินข้าวตัวนี้ ว่ามันคือโต๊ะที่ใช้ทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณ ซึ่งบอริสกับเพื่อนเคยใช้มันเมื่อสมัยก่อน มีเหยื่อหลายรายถูกฆ่าตาย และถูกจับกินบนโต๊ะนี้ ทางทีมงานจึงได้เอาข้าวของออกจากโต๊ะ และจากการลองเปิดผ้าคลุมออกดูเผยให้เห็นร่องรอยของการขีดข่วนที่โต๊ะ เป็นกระดานผีถ้วยแก้วรูปดาว แม่มดได้พูดเตือนทุกคนว่า คืนนี้ห้ามทำพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้น มันเป็นรางร้าย แต่พวกทีมงานก็ไม่ยอมฟัง เพราะทั้งเมาและคึกคะนอง พวกเขาจึงได้พากันเล่นผีถ้วยแก้วแบบมั่วๆ เพื่อเรียกเสียงฮาในงานปาร์ตี้ รุ่งเช้าวันต่อมา ไรอันได้เดินสำรวจไปรอบบ้าน พร้อมทั้งถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้ ส่วนอีธานนั้นนอนอยู่กับล่ามสาว แม่มดนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวและไม่ได้นอนมาทั้งคืน เธอได้บอกกับทีมงานว่าไกด์ของพวกเขาถูกผีของทีมงานที่เรียกมาเมื่อคืนฆ่าตายไปแล้ว เจนนี่ที่ไม่เชื่อไสยศาสตร์ก็เลยหัวเราะออกมา แล้วด่าแม่มดว่าเธอจะบ้าไปกันใหญ่แล้ว แม่มดได้พูดเตือนทีมงานว่าจะต้องทำการขับไล่ดวงวิญญาณดวงนั้นออกไป ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่มีใครได้ออกจากบ้าน และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามพลิกแก้วขึ้นมาเด็ดขาด ไรอันพยายามติดต่อไปหาไกด์แต่เขาก็ไม่ยอมรับสาย ไรอันก็เลยตั้งใจจะมายกแก้วขึ้น แม่มดจึงได้ร้องห้ามไรอันเอาไว้ เธอพูดถึงวิญญาณพี่ชายของไรอันที่ฝากเตือนสติน้องว่าอย่าทำอะไรโง่ๆทำให้ไรอันรู้สึกตกใจ ที่แม่มดนั้นรู้เรื่องเกี่ยวกับพี่ชายของเขาได้ยังไง ทางทีมงานได้ทำการโทรเรียกแท็กซี่จากในเมือง ก่อนที่แท็กซี่จะบอกว่าระยะทางที่พวกเขาอยู่กับภายในเมืองห่างกันตั้ง 400 กิโลเมตร เขาคงจะใช้เวลาข้ามวันในการเดินทาง และเรียกเก็บค่าโดยสารเป็นเงิน 800 ดอลลาร์ ล่ามสาวก็เลยเสนอว่าให้ปฏิเสธไป เดี๋ยวเธอจะโทรเรียกเพื่อนของเธอให้มารับพวกเรา ไรอันได้เสนอว่าให้รออยู่ที่บ้านเผื่อว่าบอริสจะแวะกลับมา ส่วนไกด์ก็น่าจะกลับมาถ้าเขาอยากได้เงินเพิ่ม ไรอันได้แนะนำว่าพวกเราควรจะสัมภาษณ์แม่มดคนนี้ทำให้เจนนี่รู้สึกไม่พอใจ เธอบอกว่าเรื่องไสยศาสตร์นั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ไรอันได้ออกไปถ่ายคลิปที่ข้างนอก และพบว่ารถตู้ของทีมงานได้หายไปแล้ว ไรอันจึงสันนิษฐานว่าไกด์น่าจะเป็นคนขับมันไป ทางทีมงานได้พยายามถามกับแม่มดว่าวิญญาณที่พวกเราเรียกมาคือใคร แม่มดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะบอกให้ แต่ขอร้องให้ทางทีมงานต้องเชื่อฟังเธอ จนกว่าจะส่งดวงวิญญาณดวงนั้นกลับนรกได้สำเร็จ เจนนี่จึงได้ถามแม่มดว่าทำไมต้องเชื่อเธอด้วย แม่มดจึงได้พูดความลับของเจนนี่ว่าเธอนั้นไม่สามารถมีลูกได้ทำให้เจนนี่ถึงกับตกใจและบอกให้อีธานจัดการลบคลิปทิ้งในทันที เจนนี่ได้บอกกับแม่มดว่าเธอยังไม่เชื่อแม่มด และคิดว่าแม่มดนั้นแค่เดาสุ่มๆมากกว่า อีธานได้เรียกเพื่อนๆให้มาดูคลิปของเขา ก่อนที่เขาจะบอกว่าเมื่อคืนนี้มีคนขโมยกล้องของพวกเราแอบไปถ่ายคลิป ซึ่งมันเป็นคลิปแอบถ่ายในห้องใต้หลังคา ทางทีมงานได้พบความจริงว่า ตอนนี้เสื้อโค้ทกับรองเท้าบูทได้หายไปแล้ว เมื่อพวกเขาลองกอเทปกลับดู จะเป็นภาพที่แม่มดทะเลาะอยู่กับไกด์แม่มดได้ด่าไกด์ว่าแกมันน่าเลือด และทำให้ทุกคนที่นี่ตกอยู่ในอันตราย ไกด์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ด่าแม่มดว่าอินเนรคุณกูอุตส่าห์ช่วยหาเงินให้ ก่อนที่ไกด์จะแต่งตัวและเตรียมออกไปข้างนอก แม่มดได้พูดเตือนไกด์ว่าอย่าออกไปไหนทั้งนั้น พวกเราจะต้องช่วยกันกำจัดดวงวิญญาณดวงนี้ แต่ไกด์ก็ไม่ยอมฟังและบอกว่าเขาจะไปตามตัวบอริสล่ามได้จัดการแปลภาษาให้พวกทีมงานฟัง ซึ่งมันเป็นคำพูดสาปแช่งของแม่มด ที่บอกให้ไกด์ตายโหงถ้าหากว่าเขาไม่ยอมฟังคำเตือน เจนนี่ได้ถามทีมงานทุกคนว่าทำไมเธอถึงจำเรื่องราวเมื่อคืนนี้ไม่ได้เลย ทางทีมงานก็เลยบอกว่าสองคนนั่นน่าจะใส่ยานอนหลับลงไปในอาหารของพวกเรา ไรอันได้บอกทุกคนว่าเขาไม่เชื่อใจคนท้องถิ่น และรวมไปถึงล่ามของพวกเราด้วย ล่ามก็เลยบอกว่ากล้าดียังไงมาว่าเธอ เพราะเมื่อคืนนี้เธออยู่กับอีธานทั้งคืน เจนนี่จึงบอกให้ทีมงานเอากล้องอีกตัวมาดู ก่อนที่ไรอันจะเข้าไปขอโทษล่าม ที่เขาเผลอพลั้งปากพูดอะไรออกไป กล้องจากอีกตัวได้เผยเห็นว่าแก้วที่พวกเขาใช้เล่นผีถ้วยแก้วทำการขยับเอง ก่อนที่กล้องตัวนั้นจะหยุดบันทึกภาพ เจนนี่ได้ถามทุกคนว่าใครทำนี่ใช่ฝีมือของผีหรือเปล่า อีธานก็เลยบอกว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ ไรอันได้บอกให้ทุกคนทำการตั้งกล้องเอาไว้เผื่อว่าคืนนี้จะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เมื่อกลางคืนมาถึง พวกเขาได้ทำการเล่นผีถ้วยแก้วต่อไป แม่มดได้บอกให้อีธานเข้ามาแตะไหล่ล่ามเพราะทุกคนในที่นี้จะต้องมีส่วนร่วมแก้วที่เคลื่อนตัวไปที่คำว่าใช่ทำให้อีธานยอมเฉลยความจริงว่าเขาเพียงแค่คิดในใจว่าผีมาแล้วใช่ไหมเมื่อทางทีมงานพยายามที่จะถามต่อไปจู่ๆไฟภายในบ้านก็ได้ดับลงไรอันจึงได้อาสาไปดูเครื่องปั่นไฟก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงเหมือนแก้วขูดโต๊ะ
All right. All right. I'll go check. What is that?
เขาบอกให้อีธานลองเปิดไฟจากกล้องดูพออีธานเปิดไฟของกล้องก็ดูเหมือนว่าแก้วจะเคลื่อนที่ได้เองแม่มดได้บอกกับทุกคนว่าวิญญาณดวงนี้บอกกับเธอว่ามีของบางอย่างถูกฝังที่กลางโรงนาและอยากให้พวกทีมงานไปขุดมันขึ้นมาไรอันที่ถือชะแลงไปดูเครื่องปั่นไฟพร้อมกับอีธานอีธานที่ได้ยินเสียงแปลกๆจึงหันกลับไปดูและพบกับเศษชิ้นเนื้อของมนุษย์ที่ห้อยโตงเตงซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่เศษผ้าเท่านั้นต่อมาทางทีมงานได้เข้ามาขุดหลุมที่กลางโรงนาและได้พบกับหีบไม้ที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ซึ่งข้างในมีเทปและกล้องเก่าๆถูกใส่เอาไว้พวกเขาได้ทำการเล่นเทปม้วนหนึ่งซึ่งบันทึกภาพของบอริสจากปี 1995 ที่ภายในห้องทำพิธีบอริสได้บอกทุกคนว่าพวกเราจะต้องทำตามคำขอของวิญญาณถึงจะสามารถเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ได้บอริสจัดการถอดเสื้อแล้วใช้มือแหวกอกของตัวเองจนหนังขาดเขาได้พุ่งตัวไปทำร้ายตากล้องและกินเนื้อก่อนที่จะมีแมวดำวิ่งผ่านและตามมาด้วยเสียงร้องประหลาดอีธานได้บอกกับทุกคนว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราเคยได้ยินก่อนหน้าที่ไฟจะดับจู่ๆไฟก็ได้ดับลงอีกรอบไรอันจะได้อาสาที่จะไปดูเครื่องปั่นไฟเจนนี่ได้บอกไรอันว่าไม่ให้เขาออกไปก่อนที่แม่มดจะบอกทุกคนว่าวิญญาณดวงนี้นั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ไรอันก็ไม่ยอมฟังและดึงดันจะไปให้ได้แม่มดก็เลยบอกว่าให้เอาตะเกียงน้ำมันไปด้วยที่ภายในห้องปั่นไฟไรอันได้พบว่ามีใครบางคนมาถอดปลั๊กเครื่องปั่นไฟออกหลังจากที่ไรอันต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วและจะเดินกลับบ้านอีธานก็ได้ยินเสียงแปลกๆอีกรอบไรอันที่ไม่พอใจจึงได้เดินเข้าไปสำรวจอีธานที่ถือกล้องเดินตามไรอันเข้าไปก่อนที่พวกเขาจะได้พบกับเพิงเล็กๆที่ห้องใต้ดินไรอันได้ไว้ให้อีธานติดตะเกียงเอาไว้ก่อนที่จะมีแมวกระโจนเข้าใส่อีธานและตามมาด้วยเสียงร้องภายในบ้านของเจนนี่พวกหนุ่มๆได้วิ่งย้อนกลับไปที่บ้านก่อนที่เจนนี่จะชี้ให้พวกเขาดูศพแมวที่นอนตายอยู่บนเตียงเจนนี่ได้บอกว่าแม่มดไม่ได้ทำอีธานก็เลยบอกว่าเป็นแมวตัวเดียวกันที่กระโจนใส่เขาเมื่อกี้นี้อีธานได้ตะโกนด่าแม่มดว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยปล่อยให้พวกเรากลับบ้านเดี๋ยวนี้พวกเพื่อนๆจะบอกให้อีธานสงบสติอารมณ์ลงก่อนแม่มดได้บอกทุกคนว่าวิญญาณดวงนั้นมันต้องการเลือดเพิ่มมันเป็นวิญญาณดวงเดียวกันกับที่บอริสเคยทำพิธีกรรมเรียกมันมาเมื่อปี 1995 แม่มดหวาดกลัวมากว่าวิญญาณดวงนี้นั้นจะแข็งแกร่งเหนือวิญญาณทั่วไปและอาจจะกลายเป็นปีศาจไปแล้วมันน่าจะเข้าสิงแมวและกระโจนทำร้ายอีธานแต่มันก็ต้องรีบผลักออกไปเพราะอีธานติดตะเกียงเอาไว้และไฟคือสิ่งที่มันหวาดกลัวในเช้าวันต่อมามีรอยขีดข่วนคล้ายกับกรงเล็บสัตว์ที่สีข้างของเจนนี่เจนนี่ก็เลยบอกว่าไรอันข่วนเธอตอนที่พวกเรามีอะไรกันเมื่อคืนนี้ไรอันก็เลยบอกเจนนี่ว่าเมื่อคืนพวกเราไม่ได้มีอะไรกันล่ามสาวได้เข้ามาบอกว่าเมื่อคืนนี้อีธานก็ข่วนเธอเหมือนกันพวกทีมงานที่สับสนจึงได้ทำการเปิดกล้องวงจรปิดดูก่อนที่พวกเขาจะพบความจริงว่าอีธานกับล่ามนั้นได้มีอะไรกันจริงๆและเขาก็ข่วนเธอตอนที่มีอะไรกันส่วนเจนนี่ได้ช่วยตัวเองแล้วใช้มือข่วนไปตามร่างกายของเธอด้วยทำให้เจนนี่รู้สึกตกใจมากเพราะเธอจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ล่ามจึงสันนิษฐานว่าทั้งอีธานและเจนนี่น่าจะติดเชื้อมาจากแมวและอาจจะถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงไปแล้วเจนนี่ได้บอกให้ล่ามโทรไป confirm ว่าเพื่อนของเธอจะมาถึงตอนบ่ายใช่ไหม ล่ามจึงได้จัดการโทรไปหาเพื่อน ก่อนที่จะบอกกับทุกคนว่าไม่มีสัญญาณ เจนนี่ที่บอกว่าโรงเลื่อยไม้ ที่เป็นที่ทำงานของบอริสอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ถ้าหากว่าพวกเราเดินทางกันตอนนี้ ก็อาจจะไปถึงที่นั่นก่อนค่ำแม่มดได้เตือนทุกคนว่าจะออกจากที่บ้านไม่ได้ ถ้าหากว่าพวกเรากำจัดวิญญาณไม่สำเร็จ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะต้องตายอยู่ดี แต่เจนนี่ก็ไม่ยอมฟังและจัดการแพ็คของ ไรอันจึงได้เข้ามาต่อว่าเธอ โดยบอกว่าทริปนี้เป็นเงินทุนพ่อของเขา เจนนี่จะมาเห็นแก่ตัวแล้วหนีไปแบบนี้ไม่ได้ แม่มดพยายามพูดห้ามเจนนี่เอาไว้แต่เธอก็ไม่ยอมฟัง ไรอันจะได้อาสาที่จะเดินตามไปเคลียร์ แม่มดได้บอกให้ทุกคนที่เหลืออยู่ ลองเช็คดูในรูปถ่าย ว่ามีใครบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านยาโบเนีย หมู่บ้านที่เราเดินทางจากมา อีธานจะได้เอาชื่อของหมู่บ้านไปลองค้นหาในอินเทอร์เน็ต ก่อนที่จะพบความจริงว่าหมู่บ้านดังกล่าว มีตำนานของฆาตกรต่อเนื่องกินคน ที่มีชื่อว่าอังเดชิกาติโล ไรอันได้ตะโกนร้องเรียกให้ทุกคนออกไปข้างนอก พวกเขาได้เจอรถตู้ตอนแรกที่จอดประสบอุบัติเหตุอยู่ โดยที่ประตูถูกล็อกจากข้างใน และเต็มไปด้วยเลือด แต่กลับปราศจากวี่แววของไกด์พวกเขาจึงสันนิษฐานว่าบอริสน่าจะเป็นตัวการของเรื่องนี้ จากวิดีโอที่อัดเอาไว้ ไกด์ได้บอกกับแม่มดว่าเขาจะไปรับตัวบอริส และบอริสน่าจะลงมือฆ่าไกด์และลากตัวของเขาออกไปจากทางท้ายรถ แต่ล่ามกลับไม่คิดแบบนั้น เธอเชื่อว่านี่จะต้องเป็นฝีมือของแม่มด ที่ทำการสาปแช่งไกด์ให้ตายโหง ล่ามได้เข้าไปต่อว่าแม่มดที่ทำการสาปแช่งไกด์แม่มดจึงได้อธิบายว่าพลังของเธอนั้น มันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้น แต่นี่คือฝีมือของวิญญาณร้าย ทุกคนได้พากันเชื่อล่าม และตัดสินใจจะไม่เชื่อฟังแม่มดอีกต่อไป พวกเขาได้พากันเดินเท้าลุยเข้าไปในป่า ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น อีธานก็ได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ไรอันที่มองไม่เห็นอะไร เขาก็เลยบอกให้อีธานเดินต่อไป พวกสาวๆได้บ่นว่าพวกเธอเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว ก่อนที่ล่ามสาวจะอาเจียนออกมา ไลอันเริ่มมีเลือดไหลมาที่ใบหน้าของเขา เขาได้บอกทุกคนว่าพวกเรากำลังจะตาย และควรรีบเดินย้อนกลับไปที่บ้าน เมื่อทุกคนเดินทางกลับไปถึงที่บ้าน แม่มดได้บอกทุกคนว่าเธอจะขอออกไปเดินสำรวจ ระหว่างที่นั่งรอแม่มด อีธานจะได้จัดการเปิดคลิปของอังเดชิกาติโล เขาได้เล่าให้ทุกคนฟังว่า คนคนนี้โหดร้ายยิ่งกว่าฆาตกรคนไหนบนโลก ชายคนนี้นั้นทำให้คดีของเจฟฟี่ดาเมอร์ดูกลายเป็นเด็กไปเลย จากหลักฐานได้พบว่าเขาลงมือฆ่าคนไปมากกว่า 50 ราย ทั้งเด็ก ผู้ชาย สตรีและคนแก่ โดยการใช้ฟันฉีกเนื้อเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ เขากินอวัยวะเพศของเหยื่อทุกราย แล้วแทงร่างเหยื่อซ้ำๆย้ำๆอย่างไม่รู้สึกผิด หลังจากที่อังเดชิกาติโลถูกจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมา เขาได้ให้การต่อศาลว่าเขาเป็นคนวิกลจริต และมีแรงจูงใจในการลงมือ เพราะเขาเห็นน้องชายที่มีชื่อว่าสเตฟาน ถูกจับฆ่ากินไปต่อหน้าต่อตา ทางการที่ทำการประหารชีวิตอังเดเมื่อปี 1994 รูปใบหนึ่งจากในกล่อง เป็นภาพของอังเดกับสเตฟาน ที่ถ่ายด้วยกันตอนที่พวกเขายังเป็นเด็ก บนศพของเหยื่อที่อังเดกินมีรอยขีดข่วนที่คล้ายกับของเจนนี่และล่าม แม่มดได้ย้อนกลับมาหาทีมงาน และบอกว่าบ้านหลังนี้นั้น ตั้งอยู่ใจกลางของต้นไม้5ต้น และเรียงกันเป็นดาว5แฉก ข้างล่างของที่นี่น่าจะเชื่อมต่อกับอุโมงค์ใต้ดิน ตอนนี้วิญญาณของมันเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเราอาจจะเหลือเวลาไม่มากแล้ว ทางทีมงานได้รูปของอังเดกับสเตฟานออกมาให้แม่มดดูทำให้แม่มดจำได้ว่าอังเดนั้นเป็นฆาตกรกินเนื้อคน และวิญญาณร้ายดวงนี้ก็น่าจะเป็นของอังเด แม่มดได้จัดการทำแผลกับพวกทีมงานด้วยน้ำมันสูตรพิเศษของเธอ เธอบอกว่าวิญญาณร้ายเข้าสิงอีธานผ่านทางแมว จากนั้นอีธานก็เข้ามาข่วนล่ามต่อ แต่แม่มดสงสัยว่าแล้วเจนนี่ไปติดเชื้อมาจากไหน แม่มดนั้นเชื่อสนิทใจเลยว่า วิญญาณของอังเดนั้นถูกจองจำไว้ที่นี่ เพื่อล้างแค้นให้กับน้องชายของเขา น้องชายของอังเดก็ถูกฆ่าตายและถูกกินในบ้านหลังนี้ ขณะที่ทางทีมงานกำลังทำพิธีกรรมอีกครั้ง เทียนที่จุดรอบๆก็ค่อยๆดับลง แม่มดได้ขอร้องให้วิญญาณกลับไปสู่โลกที่ตัวเองจากมา ก่อนที่แก้วจะเลื่อนไปที่คำว่าไม่ แม่มดจะได้เริ่มสวดคาถาไล่ผี ก่อนที่จู่ๆไฟก็ดับลง และตามมาด้วยเสียงร้องของแม่มดที่ถูกทำร้าย ไฟจากกล้องได้เผยให้เห็นว่าแม่มดได้เข้าไปนั่งนิ่งๆอยู่ภายในห้อง เธอเริ่มอาละวาดและทำร้ายล่าม ผู้ชายจึงได้เข้าไปจับตัวแม่มดเอาไว้ ที่ท้องของล่ามเริ่มมีเลือดไหลออกมา แม่มดเริ่มพูดพร่ำว่าเธอไม่น่าทำแท้งเลย ล่ามจึงได้แปลภาษาให้พวกทีมงานฟัง ว่าแม่มดเอาแต่พูดถึงชื่อนิโค อยู่ๆแม่มดก็หัวเราะขึ้นมา เธอบอกให้ทีมงานไปขุดของมาให้เธอ มันฝังอยู่ทิศเหนือลึกลงไป 5 เมตร ก่อนที่แม่มดจะหมดสติไป ทางทีมงานจะได้พากันไปขุดหลุมตามที่แม่มดต้องการ ซึ่งมันเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ พวกเขาจึงสันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นกระดูกของสเตฟานน้องชายของอังเด ล่ามจึงเดาว่าอังเดคงอยากให้พวกเราเอาศพของน้องชายไปทำพิธีกรรมให้ถูกต้อง แต่ไรอันก็แย้งว่ามันพยายามฆ่าพวกเราทุกคนทำไมถึงต้องทำในสิ่งที่มันต้องการด้วย จู่ๆเจนนี่ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง แล้วผลักตัวของไรอันตกลงไปในหลุมจนขาหัก จากนั้นเธอก็วิ่งหนีเข้าป่าไป อีธานได้บอกให้ล่ามอยู่เป็นเพื่อนไรอัน เดี๋ยวเขาจะวิ่งตามเจนนี่ไปเอง แต่ทว่าเจนนี่กลับจำอะไรไม่ได้ เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผลักไรอันตกหลุมไป อีธานจึงได้บอกให้เจนนี่เดินย้อนกลับไปที่หลุม แต่พวกเขาก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่น แถมหลุมยังมีสภาพเหมือนกับไม่ได้ถูกขุดอีกด้วย ทั้งอีธานและเจนนี่พยายามช่วยกันขุดหลุม แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จ ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจเดินกลับเข้าบ้าน เจนนี่ได้เฉลยกับอีธานว่าสิ่งที่แม่มดพูดนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเธอเอง เธอเองนี่แหละที่เป็นคนทำแท้ง เธอตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่านิโค เจนนี่บอกวิญญาณร้ายว่า ถ้าแกคือนิโคก็ให้มาเอาตัวฉันไปได้เลย ก่อนที่เธอจะเขวี้ยงตะเกียงไปถูกไฟกล้อง อีธานจะได้จัดการปรับกล้องเป็นโหมดกลางคืน เจนนี่ได้บอกกับอีธานว่ามีใครก็ไม่รู้มาจับแผลของเธอ เจนนี่ได้บอกกับกล้องว่า ตอนนี้มีคนหายใจอยู่ข้างๆเธอ เมื่อมีลมแรงพัดเข้ามาภายในบ้าน ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านไป แต่แล้วอยู่ๆลมก็หยุดพัด ทั้งคู่จึงได้เดินย้อนกลับเข้าไปภายในบ้าน พวกเขาได้พบกับกล้องของไรอันที่วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับโครงกระดูกของเด็ก เจนนี่พยายามเข้าไปปลุกแม่มด แต่แม่มดก็ไม่ยอมตอบสนองอะไร ทั้งคู่จึงได้พยายามตะโกนเรียกหาไรอันกับล่าม ก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาดูคลิปที่กล้องของไรอัน ภาพจากคลิปได้เผยเห็นว่า พวกเขาทั้งสองคนได้ตกลงไปที่อุโมงค์ใต้ดินที่อยู่ใต้หลุม ไรอันได้เดินถือกล้องตามเสียงของล่ามไป ก่อนที่เสียงของล่ามจะขาดหาย ไรอันได้พบกับศพคนคนหนึ่งที่เละจนจำสภาพไม่ได้ แต่ดูจากการแต่งกายของเขาแล้วน่าจะเป็นศพของไกด์ ข้างๆศพมีกระดูกของเด็กวางทิ้งเอาไว้อยู่ พร้อมกับอีเตอร์ที่ใช้ขุดดิน ไรอันได้ยินเสียงแปลกๆ พยายามตะโกนเรียกคนร้ายออกมา ก่อนที่เขาจะถูกอีเตอร์สับเข้าไปที่ท้อง อีธานได้สันนิษฐานว่า ตอนนี้ไรอันกับล่ามน่าจะตายไปแล้ว และนั่นคืออุโมงค์ใต้ดินกินคนที่พวกชาวบ้านพูดถึง มีมนุษย์กินคนอยู่ที่นี่จริง ๆ และมันเอากล้องกลับมาวางไว้ที่บ้าน เพื่อให้พวกเราได้เห็นภาพนี้ อีธานได้บอกกับเจนนี่ว่า พวกเราควรจะทำพิธีส่งสเตฟาน เพื่อให้เขาไปสู่สุคติได้แล้ว เจนนี่จึงได้จัดการแปลอักขระบนโต๊ะเป็นอักษรภาษาอังกฤษ แก้วได้ขยับเองและเขียนคำว่า มันอยากให้ทีมงานทั้งสองคนจัดการกินเนื้อของแม่มดอินนา อีธานที่ไม่ยอมจึงได้ขว้างแก้วจนแตก อยู่ๆแม่มดก็ฟื้นขึ้นมา แล้วพูดว่าพวกแกต้องทำในสิ่งที่ฉันต้องการ แม่มดได้ท้าให้พวกทีมงานกินเนื้อเธอ แล้วจัดการกัดลิ้นของตัวเองจนขาด ทีมงานจึงได้คว้ากล้องแล้วรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน แผลของเจนนี่เริ่มเวอะมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกเขากำลังวิ่งหนีไปด้วยกัน วิญญาณร้ายก็ได้โผล่มาลากตัวอีธานหายไป เจนนี่พยายามตะโกนเรียกหาอีธาน ก่อนที่จะมีกลุ่มควันมาลอยอยู่รอบๆตัวเธอ มีใครบางคนได้กระชากตัวเจนนี่ลงไปที่อุโมงค์ใต้ดิน เธอได้พยายามเดินตามหาเพื่อนไปเรื่อยๆ เธอเดินตามเสียงร้องของอีธาน และเห็นเขาถูกจับฉีกกินเนื้อ เจนนี่จึงได้รีบหนีไปหาทางออก เธอได้ยินเสียงกระซิบที่บอกว่าทางนี้ เจนนี่จึงเดินตามเสียงไปและได้พบกับล่าม ซึ่งตอนนี้เธอถูกล่ามโซ่เอาไว้ ล่ามได้บอกกับเจนนี่ว่ามันอยู่ที่นี่แล้ว อังเดรได้เข้าสิงบอริสและบังคับให้บอริสกินเนื้อคน เพื่อทำพิธีกรรมชุบชีวิตน้องชายขึ้นมา มันพยายามบังคับให้ฉันกินเนื้อคน แต่ฉันไม่ยอมทำ อยู่ๆบอริสที่ถูกผีของอังเดรเข้าสิง ก็ได้โผล่ออกมาฆ่าเจนนี่จนตาย มันไม่ต้องการเธอเพราะเธอมีลูกไม่ได้ มันได้เอาเนื้อของเจนนี่มาบังคับให้คาตารีนาหรือล่ามสาว กินเข้าไปซะ เพื่อทำพิธีกรรมปลุกน้องชายขึ้นมา โดยให้วิญญาณของสเตฟานเข้ามาสิงในท้องของล่ามสาว ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เรื่องราวของอังเดรชิกาทิโลนั้น คือฆาตกรต่อเนื่องกินเนื้อคนที่เคยมีชีวิตอยู่จริงในโซเวียตในช่วงยุคปี 30-90 ซึ่งในขณะนั้นโซเวียตยังปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ โดยมีโจเซฟสตาลินเป็นผู้นำ ประชาชนทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพที่อดอยาก เพราะสตาลินคนนี้เป็นคนที่เหี้ยมโหดมาก ทรัพยากรทุกอย่างที่หามาได้ จะถูกยกให้ทหารเป็นอันดับแรก ครอบครัวของอังเดรเองก็ตกอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น อังเดรเคยมีพี่ชายหรือน้องชายหนึ่งคน แต่กลับถูกเพื่อนบ้านลักพาตัวไปฆ่า เพื่อนำเนื้อของเขาไปกินประทังชีวิต ต่อมาแม่ของเขาก็ตั้งครรภ์น้องสาว ทั้งๆที่พ่อของเขาเดินทางไปรบ สาเหตุเกิดมาจากที่แม่ของอังเดรนั้น ถูกรุมย่ำยีโดยพวกทหารนาซี และอังเดรเองก็อยู่ภายในเหตุการณ์นั้นด้วย อังเดรที่เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ล้มเหลว และไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง เขาเริ่มลงมือฆ่าเหยื่อรายแรกตอนอายุ 42 และก่อเหตุมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ถูกตำรวจจับเลยสักครั้ง เพราะประวัติของเขาขาวสะอาด และไม่เคยต้องโทษคดีใดๆมาก่อน แถมในช่วงเวลาเดียวกันกับที่อังเดรก่อเหตุ ยังมีคนที่ก่อคดีแบบเดียวกันกับเขาถึง 245 คดีในเวลาเดียวกัน และมีจำนวนผู้ต้องสงสัยทั้งสิ้น 95 รายทำให้อังเดรนั้นเกิดความย่ามใจ และก่อเหตุถี่ขึ้นเรื่อยๆ เขาลงมือฆ่าเหยื่อทุกคนอย่างโหดเหี้ยมและกินเนื้อ จากนั้นก็ควักลูกตาออกไปเพราะความเชื่อ ว่าจะทำให้วิญญาณของผู้ตายจำหน้าของเขาไม่ได้ ในเวลาต่อมาอังเดรได้ถูกจับกุมตัว และถูกตั้งข้อกล่าวหาฆาตกรรมเหยื่อทั้งหมด 52 ราย จากนั้นก็กินศพพวกเขา อังเดรได้ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงท้ายทอย ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 1994 และทำการฝังศพของเขาเอาไว้ โดยที่ไม่มีป้ายชื่อหลุมศพ เพื่อไม่ให้ครอบครัวของเขาเกิดความอับอาย ก่อนตายศาลได้ถามอังเดรว่าคุณทำแบบนี้ทำไม อังเดรก็แค่ตอบง่ายๆว่า แม้แต่ผมเองก็ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย ซึ่งถ้าหากจะให้ผมเล่าให้ละเอียดกว่านี้ มีหวังต้องทำคลิปชีวประวัติแล้วครับสำหรับตัวหนังมีหลายๆฉากที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งถ้าหากใครใจไม่แข็งพอ แนะนำว่าอย่าดูคนเดียวครับ ให้หาผีสักตัวมาดูเป็นเพื่อนด้วย จะได้ไม่ต้องกลัวอังเดชิกาทิโล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่องกู ซึ่งหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ